นี่คือโฆษณาสำหรับ Fisher-Price วันนี้เป็นวันที่ปกติทั่วไปในเมืองก็อตแทม ฮ่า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 ฉันจะแช่แข็งเมืองนี้ให้หมด ไม่นะเราต้องตามซูเปอร์ฮีโร่มาช่วยในตอนนั้นแบทแมนอยู่ในถ้ำดูเหมือนจะมีเรื่องเกิดขึ้นนะ แบทแมนมาช่วยแล้ว โอ้ว้าวสไตล์ใหม่ซะด้วย โอ้ไปกันเลยเราต้องการอะไรที่แข็งแกร่งกว่านี้ฮ่านี่คือ batbot ยักษ์ ได้เวลาช่วยโลกแล้ว บินไปเลย
พร้อมบินแล้ว มาสแกนพื้นที่กัน มิสเตอร์ฟรีส
ยอมแพ้ซะมิสเตอร์ฟรีส เย้ย ฮ่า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 โอ้ไม่นะแบทแมนแพ้แล้วเราต้องการความช่วยเหลือซิกนอนมาช่วยแล้ว
ไม่ได้ยิน
อ้า โอ้ยเจ็บจัง ว้า ซิกนอลเร็วเข้า ยิง ยิง มิสเตอร์ฟรีสต้องเข้าคุกใช่ไม่นะคุกอีกแล้วเหรอ
เร็วเข้าวลาด
เมืองกอตแทมกลับมาปลอดภัยแล้ว วันนี้เหนื่อยจังซิกนอลเราต้องไปงีบกันสักหน่อยแล้ว
ฮิฮิฮิฮ
ไปช่วยมิสเตอร์ฟรีสกัน
ิ ได้
นี่เบลนายทำอะไรอยู่ ฉันพยายามมากไปนะโอเคเบล ฮึบ นี่ทำอะไรนะออกไปนะโจ๊กเกอร์โอเคนายก็ด้วยมิสเตอร์ฟรีสมาเล่นสนุกในเมืองที่หลับไหลกันดีกว่าฟิลไม่นะโจ๊กเกอร์กับพวกกำลังทำก้อนยักษ์ ฮ่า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  ฮ่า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  เราต้องการให้ฮีโร่คนอื่นๆช่วยซูเปอร์ฮีโร่ทั้งหลายเราต้องการความช่วยเหลือเมืองก็อตแทมตกอยู่ในอันตราย มาเสริมพลังกันหน่อยดีกว่าดีดีฉันก่อนนะมาทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นดีกว่า
พร้อมไหม
พร้อม รู้สึกเลยว่าแข็งแกร่งขึ้นไนท์วิงคือคนต่อไป รู้สึกแข็งแกร่ง
ขึ้นแล้ว
ทุกคนเตรียมพร้อม
เย้
นิกกี้ไปช่วยเมืองของเรากันเลย
เย้ เตรียมพร้อม
สแกนพื้นที่ มิสเตอร์ฟรีซ
ใส่ขีปนาวุธเข้าไป
เย้
มิสเตอร์ฟรีซก่อนคนแรก ไม่นะยิงพลาด
ไม่นะฉันติดอยู่ในน้ำเหนียวหนึบ
ร่วงไปหนึ่ง
เย้ ยิงเลย
ไม่นะ ไม่ฉันไม่อยากเข้าคุก ทำดีมากทุกคน
เย้ เย้
เย้เราช่วยเมืองก็อตแฮมได้แล้ว
เย้ สกปรกจังอ๋อนึกออกแล้วไปกันเลย เออไม่ได้ผลนะ ล้อเล่นนะ
Imaginext ดี ซี Super Friends Bat-Tech BatBot มาพร้อมกับฟิกเกอร์ Batman Batwing เครื่องยิงกระสุน projectile สองชิ้นและ projectile เจ็ดชิ้น ดี ซี Super Friends Bat-Tech Batcave พร้อมกับฟิกเกอร์ Batman เครื่องยิง projectile สองชิ้นและอุปกรณ์เสริมในการต่อสู้ สองชิ้นเซตฟิกเกอร์เสริม Bat-Tech ทั้งหมดขายแยก
นี่คือโฆษณาสำหรับ Fisher-Price